คันใหม่ลอกใหม่ จะได้เปิดซิงแล้วนะ โอ้กินระแวงจัดนะครับ แบบ ไม่รู้จะหย่อนสายยังไงรอเลยนะ กระตุกหายกระตุกหายนะฮะ แต่ผมจะให้มันกินแบบ แต่กลัวมันลงคออย่างเดียวแหละไม่ใช่อะไร เห็นเขาว่าปลาไม่ค่อยกิน เลยมาลองดูครับนะ ปลาระแวงจริงนะดูจากลักษณะการเข้าเช็คเหยื่อนะนี่เห็นไหมนี่ผมแต่นี่ผมรู้เลยว่าปลาตอนนี้ยังอยู่ที่เหยื่อนะยังเล่นอยู่นะเนี่ย นะเห็นไหมแต่เพียงแค่มันไม่อมแล้ววิ่งนะครับนะ เนี่ย ยัง เดี๋ยวถ้าเข้าปากเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวถ้าเข้าไปในปากถ้าเขาคิดว่าปลอดภัยแล้วเขาถึงจะวิ่งนะฮะ ลงคอแน่ละงานเนี้ย นะ ยังไม่วิ่ง จะได้มานี่ต้องเอาไงดีนั่นเอาแล้วครับนี่เอาแล้วนี่เห็นไหมสังเกตที่สายนะ น่าไปแล้ว วิ่งไหม ยังครับยัง นะ แบบ นี่คือรู้เลยว่ามันระแวงมากฮะ ได้แล้วครับพี่ ด
เพิ่งมาค่ะ
ู ให้ดูจากสายนะครับเนี่ยอันนี้คือมันกำลังเช็คเหยื่ออยู่เห็นไหมนะถ้าสายตึงปุ๊บไม่คลายแน่นะฮะ เอาละ พยายามหย่อนสายไป ว่าเลย โอ้โห อยู่
อยู่เหรอ อ้าวนึกว่าหลุด
ยิงก่อน นี่ไง
อ๋อ
เอามีไซส์ครับ
เข้าป่าผักดุ้งแล้ว
โดนแล้วครับบอกแล้วหัวเชื้อลุงเจียวครับบอกแล้วเห็นไหม โดนนะ ครับ เริ่มลอกใหม่คันใหม่นะครับ หวานครับ ได้สวยครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยโดนนะครับ หายท้อง เต็มปากครับ โดนแล้วโดนแล้ว ที่บอกว่าปลาไม่กินนะครับ กิน คนมาตกไม่ได้เขาตกแล้วไม่ได้มองเบ็ดนะครับปลามันระแวงนะครับ นะ โดนตะกร้อวิ่งนะครับ ของใหม่ครับของใหม่เหอะนิดนึงนะเดี๋ยว มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาให้ลองนะ นี่ครับ นะ เห็นนะ นี่ได้ไหม นี่ครับมาดูครับ เห็นไหม ทะลุ เบ็ดเบอร์8นะครับเอาอยู่ครับนะ ที่ผมเคยแจกไปครับนะเอาไปใช้ได้เลยนะแข็งมากนะครับนะ เบอร์เนี้ยผม อัดปลาบึกไซส์60นี่คือขึ้นฝั่งสบายนะครับ ไซส์สวยมากถ่ายรูปคู่นะครับเนี่ยครับตะกร้อวิ่งนะลงไปปรับดูนะ ตกน้ำไหลนะครับ ชิ่งประมาณ 50-60 เซนนะครับเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้นะไปปรับกันดูนะ อันนี้ชิ่งเนี้ยไปปรับได้นะครับนะไม่ใช่ว่าตกระยะนี้แล้วต้องตกระยะเดียวทุกหมายไม่ใช่นะครับนะต้องไปหาจุดปลากินอีกทีนะครับนะ ขออนุญาตถ่ายรูปปลานะครับผม ใครอยู่ใกล้จะเอาไหม นะนับ1 ถึง 10ผมปล่อยนะ <laughs>
ใกล้ๆ
นี่ครับเอา สวยครับประมาณ2 โลได้มั้งเนี่ย หายากครับปลาไซส์5ไซส์6เดี๋ยวนี้นะครับ ในคลองเต็มที่ไซส์3ไซส์4ก็หายากแล้ว นะเดี๋ยวให้เอาผมก่อน อย่านะ อย่าใจง่ายนะบอกอย่าใจง่ายเวลากินเหยื่อนะ ดูไว้ก่อนดีไหม